สวัสดียามเช้าค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้กูรูก็จะมาเก็บผักบุ้งแก้วไปขายนะคะ ยอดมันมีแต่สวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า น่าเอาไปแกงส้มมากๆเลย ยอดมีแต่สวยๆอวบๆนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ จะพาชมก่อนนะคะ ว่าผักบุ้งแก้วของเรา สวยงามขนาดไหน จริงๆแล้วเราไม่ได้ เราไม่ได้ปลูกตรงที่มันมีน้ำเนาะ เราปลูกมันช่วงหน้าแล้ง ตรงนี้ก็หน้าแล้งก็ไม่มีน้ำหรอกนะคะ แต่เราก็ ปลูก แล้วก็ได้ผลด้วยนะคะ ยอดมันจะสวยๆ แต่ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ตอนนี้หน้าฝนแล้ว ผักบุ้งแก้ว ยิ่งจะแตกยอดสวยๆงามๆนะคะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ มองไปทางไหน ก็มีแต่ยอดผักบุ้ง อันนี้ไม่ได้เก็บมันก็ สามสี่วันนะคะ เราไม่ได้เก็บไปขายเนาะ แต่ยอดมันสวยมาก มันแตกยอดมาใหม่อีกสวยสวยนะคะ นู่นข้างกำแพงนู้นก็ยอดสวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า ผักบุ้งแก้วของเรา มีแต่ยอดสวยๆ ดีนะคะ สองสามวันเนี่ย ฝนไม่ ฝนไม่ค่อยมา แต่มา มาอยู่ แต่มานิดเดียว คิดว่ามันจะตกอย่างเยอะเลยที่ไหนได้ ตามข่าวว่าฝนจะมีเยอะ แต่ พอมันมาแล้วมันก็ ไปทางอื่นทิศอื่นเนาะ มันไม่เข้ามาบ้านเรานะคะ มันตกพอให้มันชุ่มแค่นั้นเอง ก็ดีแล้วค่ะ ถ้าตก มาเยอะเหมือนที่เขาบอกกันน่ะ ถั่วเราก็จะไม่เหลือแล้วนะคะ นู่นถั่ว ถั่วบวบจะไม่เหลือละ ถ้าฝนมาอีกนะคะ อันนี้เมื่อวาน เมื่อวานเราเก็บไว้เนาะ ถั่วเก็บไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ที่เหลือนี่ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะเราเก็บมันไปแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะเก็บแต่ ผักบุ้งแก้วแล้วก็บวบนะคะ นี่ค่ะสวยๆยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องจ๋า อืม ผักบุ้งแก้ว ปลูกง่ายนะคะพี่น้อง แล้วก็ได้เงินได้ทองกับมัน หลายบาทอยู่นะคะ เพราะเราเก็บอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเนาะ ผักบุ้งแก้วปลูกง่าย ขยายพันธุ์ไว ยอดสวยยอดงามยอดอวบ หน้าฝนเนี่ย ยิ่ง ยิ่งงามนะคะพี่น้องจ้านี่ค่ะ เราจะปล่อยให้มัน เลื้อยไปเรื่อยนะคะนี่ค่ะ ผักบุ้งแก้ว สวยๆ วันนั้นเอาขี้วัวมาหว่านมันไว้เนาะ ยอดสวยๆนะคะ ปลูกง่ายขายดีนะคะเนี่ย ปลูกครั้งเดียว ขายได้ทั้งปีเลยนะคะพี่น้องผักบุ้งเนี่ย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ กูรูจะเก็บผักบุ้งก่อนนะคะจะตัดผักบุ้งก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ